บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ businessfirst ธุรกิจทางนำครับฮุเซนโมมินวันนี้พาพี่น้องมาพบกับร้านอาหารที่เป็นหนึ่งในรูปแบบของอาหารที่ผมชอบที่สุด ต้องบอกเลยนะฮะว่าเห็นหน้าแบบนี้เนี่ยชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะครับ อาหารญี่ปุ่นที่อร่อยจริงๆเนี่ยต้องเป็นอาหารญี่ปุ่นที่มีความสด premium grade ต้องบอกว่าวันนี้ผมได้โอกาสที่ดีมากๆ ไปเจอกับร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งตัวเองเนี่ยมารับประทานกับครอบครัวครับ แล้วปรากฏว่ารสชาติดีใช้อาหารที่พรีเมียมมากๆ วัตถุดิบอย่างดีเลยครับ ที่สำคัญฮาลาล เพราะพี่น้องจะรู้ดีนะครับว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเกี่ยวกับเหล้าเยอะมาก แต่เนี่ยการทำงานของร้านนี้การจัดเตรียมวัตถุดิบของร้านนี้สุดยอดและอาหารเขาอร่อยจริง ๆ ผมมาทานประจำแล้วก็เลยอยากให้พี่น้องได้มาทานด้วยครับ ร้านอะไรอร่อยยังไง เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันไปกับผมครับ ไป อัสสลามุอะลัยกุมครับ กลับมาแล้วผมบอกแล้วว่าตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในร้านที่ชื่นชอบมาก และมีความเป็นกลิ่นอายของญี่ปุ่นอย่างมากเลย อย่างที่พี่น้องได้เห็นแล้วครับ บรรยากาศวันนี้ผมแต่งตัวมาเต็มที่เลยนะฮะ แล้วผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้ในร้านของเขาพร้อมกับเจ้าของทั้งสามีและภรรยาเลย ความน่าสนใจของเจ้าของ ความน่าสนใจของร้าน ไม่แพ้กับความน่าสนใจและความอร่อยของอาหารเลย งั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักเขาก่อนก่อนเลยดีกว่านะฮะ ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับอดินครับ สุกีเลิศวงศ์หัดครับ เจ้าของร้าน HATAKE ครับ
มาชาอัลลอฮ์และอีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะ ราเยียค่ะ สุริยาเจ้าดาลีค่ะ
มาชาอัลลอฮ์ทั้งสองท่านนี้เป็นเจ้าของร้าน ร่วมกันเปิดร้านนี้ แต่ความพิเศษอย่างที่ผมบอกพี่น้องเมื่อสักครู่นะครับ ว่าความพิเศษนอกเหนือจากเรื่องของความอร่อย ซึ่งเดี๋ยวพี่น้องได้ทานแน่เนี่ยได้รู้กันแน่เนี่ย แต่พี่น้องต้องมาดูก่อนที่มาที่ไปของเจ้าของร้าน ดูหน้าแล้วไม่ค่อยญี่ปุ่นนะเออมีที่มาที่ไปยังไงและประวัติเขาน่าสนใจด้วย ผมว่าเขาเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของพวกเรานะ พี่น้องมุสลิมในประเทศไทยนะครับ อยากให้แนะนำประวัติของตัวท่านหน่อยครับ
ผมเป็นเจ้าของร้าน HATAKE ครับ หน้าที่หนึ่งเนี่ยก็มาบริหารร้านนะครับ แล้วก็ผลิตอาหารนะครับ เลือกวัตถุดิบ แต่ว่ามีหน้าที่หลักเนี่ยงานประจำเนี่ยก็มีนะครับ อันนี้จะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับมียศตำแหน่งอย่างนี้นะครับพันตำรวจเอกสุกรีเลิศวงศ์หัดครับ ตำแหน่งตอนนี้เป็นผู้กำกับสอบสวนอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับแล้วก็โดยประวัติคร่าวๆนะครับ ผมเรียนจบที่อิสลามวิทยาลัยนะครับ ในมัธยมมัธยมอวทครับมัธยมมัธยมปลายนะครับ
อวท อัลฮัมดุลิลละห์
แล้วก็ด้วยความเมตตาของอัลเลาะห์นะครับ เราผมก็ได้สอบติดโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ รุ่นที่ สี่สิบสี่ จบโรงเรียนนายร้อยรุ่นที่ หกสิบ ครับ รับราชการครั้งแรกเนี่ยปี ห้าสิบ ที่ สาม จังหวัดครับ ที่ปัตตานีครับโคกโพนาประดู่
โอ้
กงปีนังนะครับ แล้วก็ย้ายมาปทุมธานีนะครับ ก็ได้ครอบครัวเป็นภรรยานะครับ อยู่ที่หนองจอกครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ภาคอีสานนะครับ
มาชาอัลลอฮ์นี่เป็นไงฮะเรารู้สึกดีใจนะที่มีคนเก่งนะเป็นพี่น้องมุสลิมของเราอายุยังไม่เยอะนะครับเพิ่งสี่สิบต้นๆเท่านั้นเองแต่เป็นถึงพันเอกแล้วนะเกือบเป็นนายพลแล้วนะเนี่ยไม่รู้อีกกี่ขั้นยังไงผมไม่รู้หรอกแต่ผมก็รู้สึกเฮ้ยปลื้มว่ะเฮ้ยเรามีคนเก่งๆแบบนี้แล้วก็มาเจอกันโดยที่ไม่ได้แบบยุ่งเกี่ยวกับวงการราชการอะไรนะมาเจอกันในร้านอาหารญี่ปุ่นคุยไปคุยมาบอกผมอยากมาถ่ายทำเพราะว่าอาหารอร่อยมาก
ครับ ขอบคุณครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นะอาหารอร่อยคุณภาพดีเดี๋ยวอร่อยยังไงเนี่ยเห็นว่าเอาอันนี้มาวางก่อนนี่เข้ามานี่ผมบอกเลยนะอันนี้สุดยอดก่อนเลยนะฮะเรื่องของอันนี้คือชาเขียวแต่มีที่มาที่ผมบอกว่าอร่อยกว่าที่อื่นเนี่ยพี่น้องก็จะบอกโอ้โหไปเซเว่นก็มีแล้วชาเขียวแล้วนี่มันดียังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแต่ผมอยากให้คุณอาดิลแล้วก็คุณราเยียเนี่ยเล่าเรื่องที่มาของร้านนี้ก่อนฮะเป็นเป็นตำรวจแล้วมามาเป็นนี่อีกท่านหนึ่งเป็นวิศวกรนะภรรยาเป็นวิศวกรนะฮะไม่เกี่ยวอะไรกับอาหารเลยและไม่เกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นเลยแต่วันนี้มาเปิดร้านที่นี่มันมันมีที่มาที่ไปไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เป็นรายการแรกเลยนะครับที่ที่บอกยศตำแหน่งออกออกอากาศต้องต้องบอกงี้ก่อนเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาว่างจากภารกิจหลักนะครับก็จะมาทำอาหารมาเสิร์ฟอาหารแล้วก็มา
เออทำดีละ
บริหารร้านอาหารนะครับร้านอาหาร HATAKE เนี่ยก่อตั้งมาตอนปีหกสามครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ปีปีนี้เขาปีที่ห้าครับ
อืมปีที่ห้าละครับ
ครับ ภรรยาเนี่ยเขาเรียนจบที่วิศวะที่มอตอนนั้นเนี่ยหาดใหญ่ครับผมเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ปัตตานีครับ
อืม
ปัตตานีแล้วก็เจอกันแล้วก็แต่งงานกันนะครับ
อัลฮัมดุลิลละ
ก็มันเป็นจังหวะที่เราได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพ
ครับ
ครับที่หนองจอกทีนี้เนี่ยด้วยความที่พวกเราชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ
อ่าโอเค
คุยกันปรึกษากันว่าเราก็อยากที่จะทำแล้วก็
คือผมเนี่ยก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะ
ครับครับ
ภรรยาก็ชอบแต่เราไม่เคยมีความคิดว่าเราจะทำร้านอาหารญี่ปุ่นเลยมันไปได้ยังไงฮะมันคุยกันยังไงอ่ะ
คือเรามีหลานค่ะเยียมีหลานเยียเนี่ยก็เยียก็ให้เขาไปทำงานในร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับ ครับ
พอช่วงโควิดอ่ะเขาก็คุยว่าเออเขาอยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาอยู่หนองจอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เติบโตในสายอาหารญี่ปุ่นของเขาจนจนแบบก็เป็น
อ่าฮะครับ
head chef อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคโอเค
เราก็เขาก็โทรมาคุยเราก็คือตอนนั้นก็กลัวนะคะเพราะคือเคยทำเปิดร้านกันอยู่พักหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนอยู่หาดใหญ่ร้านอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยาก
detail เยอะมากอืม
detail เยอะมาก ในเรื่องของการบริหารคนในเรื่องของการบริหารวัตถุดิบต่างๆอ่ะคือมันมันเยอะมากแล้วเราก็มีลูกตอนนั้นลูกคนที่สองคลอดเนาะใจนี่คือแบบไม่อยากทำกลัวเหนื่อย <laughs> คือแบบแค่เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยก็กลัวมากแล้วก็เขาก็มาทำเมนูที่เขามาเปิดให้คุณดินเลยก็คือไก่ทอด
ฮะ
ใช่ค่ะไก่ทอด
ไก่ทอดเออ
เขามาทอดไก่ให้กิน
เออครับ
คุณดินก็เออโอเคเปิดเลย <laughs> ใช่ด้วยเมนูไก่ทอดเดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีให้ให้
เอ้า ความที่เป็นตำรวจอะนะใจคอเขาแบบว่าจะแบบทันทีชัวชัว
ใช่ ค่ะ ใช่
มัน
ชัวนะ
บางทีเนี่ยเวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้า หรือเราไปเดินดูร้านอาหารต่างๆนะฮะ
ฮะ
เราก็จะมีข้อสังเกตหรือตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้เราจะทานได้หรือเปล่าเราไปดูฮาจิบังราเมงเอ๊ะเราไม่กล้าทาน เอ็ม เค เอ๊ะเราไม่กล้าทานเราเห็นไก่คัตสึเนื้อเราก็เราก็มานั่งนึกว่าทำไม
อืมอืม
เราไม่มีอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบบฮาลาล
อืม
ที่เราสามารถที่จะทานได้
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้เนี่ย ด้วยไอเดียที่พอพอเขามาเสนอเนี่ยมันมีไก่ทอดคัตสึอันนึงไก่ทอดคัตสึคัตสึเนี่ยแปลว่าทอดทงคัตสึเนี่ยแปลว่าหมูทอด
หมูทอด
เพราะนั้นเนี่ยถ้าถ้าใครมาถามว่าที่ร้านมีไก่ทงคัตสึไหมก็จะแนะนำบอกว่าไม่มีนะครับมี
อ่า ไก่หมูทอด
ไม่ไก่หมูทอดไม่มีไก่คัตสึไก่
อ่าไก่
ค่ะไก่
คือทอด
คัตสึ
คัตสึหรือโทริถ้าญี่ปุ่นก็โทริคัตสึ
อ่าใช่ครับ
โทริคัตสึ
ทีนี้พอว่าพอมาชิมไก่คัตสึเอ๊ะเราไม่เคยทานแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน อร่อย
แสดงว่าไก่ทอดแบบญี่ปุ่นมันไม่เหมือนไก่ทอดแบบไอ้อ่าร้านร้านร้านที่ขึ้นห้างต่างๆไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับไก่ทอดหาดใหญ่เอาง่ายๆ
ใช่ใช่
แล้ว
ก็คนละคนละแบบ
ครับใช่ครับคนละแบบ
อ๋อรสชาติไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยอาหาร
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าอ่ะทั้งสองท่านนี่เปิดกะเพราเนื้อเนี่ยผมจะไม่ไม่อะไรเลยนะคือมันหาวัตถุดิบง่าย
ครับ
มันหาเนื้อหาไก่หาผักหากะเพราหาอะไรเยอะแยะแต่พอมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอีก story หนึ่งเลยทั้งวัตถุดิบทั้งรสชาติคือเราไม่ใช่เป็นคนญี่ปุ่นไม่ได้มีเชื้อสายญี่ปุ่นเราแค่เป็นคนที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นแต่อาจจะมีมีมีขมวดปมนิดนึงว่าหลานเนี่ยเป็นระดับ MasterChef แล้วอ่าที่เก่งเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยแต่การหาวัตถุดิบการหาอะไรพวกนี้มีมีไอเดียมายังไงอะครับ
เรื่องนี้ผมมองอย่างนี้ครับในเส้นทางห้าปีของเรานะครับสี่ปีกว่านะครับเราเจอ
อืม
กับคนที่เก่งฮะแล้วก็คนที่เก่งคนที่เก่งอันทามิระครับคนที่เก่งที่ผ่านเข้ามาเนี่ยผมเนี่ยสัมผัสกับเชฟมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ครับ
เชฟที่เป็น head chef เชฟที่เป็น chef trainer
อืม
เป็นอยู่โรงแรมดังๆท้ายที่สุดเนี่ยในเรื่องของการตกผลึกแล้วก็จัดหมวดลำดับความคิดในเรื่องของการ manage ของของทั้งผมแล้วก็แฟนเนี่ยผมมองว่าการที่เรา ได้รับข้อมูลและเราเอามาตกผลึกนะฮะแล้วก็เลือกสรรวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นเหมือนทางลัดที่ทำให้ให้เราเนี่ย
อืม
ไปได้ง่ายขึ้นนะฮะ
อืม
ไปได้ง่ายขึ้น
เราจึงกล้าที่จะทำเพราะรู้ว่าจริงๆแล้วอาหารญี่ปุ่นเนี่ยสุดยอดที่สุดคือตัววัตถุดิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องดีจริงต้องเกรด
ใช่ครับ
เอ จริงผมเนี่ยแฟนอาหารญี่ปุ่นคือทานมาตั้งแต่ในยุคที่ไม่รู้ว่าในน้ำจิ้มเนี่ยมันน้ำน้ำนี่มันมีมิรินน่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่าทานมาอย่างนั้นแล้ว
ค่ะ
พอพอพอโตขึ้นเรารู้ว่ามันมีมีเหล้านี่ห้ว่าก็กินไม่ได้แต่ติดตามมากแล้วก็ทานทุกร้านที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นไม่ว่าจะแบบเกรดทีละห้าบาทสิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทแต่พอผมมากินวันนั้นนี่ไม่ได้ตั้งใจนะขับรถมาแล้วก็มากินอาหารวัตถุดิบของร้านนี้มันสุดยอดสุดยอดยังไงเดี๋ยวพี่น้องเบื่อแล้วใช่ไหมคุยมองหน้าผมเดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์ไปดูอาหารเขาแล้วเดี๋ยวผมชิมให้พี่น้องดูรับรองได้ว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้โม้แน่นอนไปดูกันครับ
มันไม่ได ใช่ ค่ะ
พี่น้องสดชื่นจริงๆอันนี้ทานแล้วแบบแหมบ้านเรามันร้อนอะนะมันไม่ใช่ญี่ปุ่นนะนะพอมาทานนี้สดชื่นอันนี้คืออะไรฮะเนี่ยเห็นเอามาวางไว้คู่กันเนี่ยผมถือวิสาสะทานนี้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้จะเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ จะเป็นมัทฉะนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ
มันเป็น signature ของทางร้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็น signature ของที่ร้านเลย จริงๆตัวชาเขียวเนี่ยมันช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายมากเลยค่ะ
เอางี้ผมถามตรงๆนะ ชาเขียวนี่ซื้อที่ไหนก็ได้เขาเรียกอะไรนะร้านสะดวกซื้อก็มีใช่ไหมฮะแต่อันนี้เรานำเข้ามาเองคือแบบว่าไม่มีส่วนผสมของสีไม่มีส่วนผสม
ใช่
ของกลิ่นอะไรทั้งสิ้นชาเขียวแท้ๆเลย
ค่ะ ชาเขียวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเป็นเกรดของพิธีชงชาค่ะ
โอ
ใช้เกรดพิธีช้งชาก็คือเราจะชงสดที่ร้าน
เห็นได้ข่าวว่านี้เติม unlimit ด้วย
ใช่ค่ะก็ตัวชาเขียวเย็นก็คือจะเป็น
พี่น้อง
refill
อันนี้เป็น refill นะชาเขียวเย็นสดชื่นมากครับแล้วรสชาติเขาแบบไม่มีกลิ่นที่แบบว่าคนที่ไม่ชอบชาเขียวมันมีนะมันจะมีกลิ่นแบบหืนๆนิดๆแต่อันนี้ไม่มีเลยอร่อยมากแล้วก็ชุ่มคอมากเลย อืม สุดยอดต้องสั่งครับกลับมาพี่น้องเห็นเมนูแล้วนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่าอาหารที่ที่นี่มีโต๊ะมันเล็กไม่พอวางเดี๋ยวจะสลับมาให้ทานแนะนำผมหน่อยฮะคุณอดิน
ได้ครับที่ฮาตาเกะนะครับเป็นอาหารญี่ปุ่นฮาลาลนะฮะจะมีอยู่สองครัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นครัวเย็นกับครัวร้อนนะครับครัวเย็นก็จะเป็นพวกซูชิพวกโรลพวกซาซิมิอย่างเงี้ยหมายถึงว่าที่ใช้ฝีมือในการปั้นแล้วก็ไม่ได้ปรุงโดยใช้แก๊สนะฮะ
อืม อือฮะ
ส่วนครัวร้อนก็จะเป็นที่ร้านเนี่ยก็จะมีหลายเมนูนะฮะอย่าง
ของทอด
ของทอดนะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
อันนี้เป็นปลาคัตสึฮะปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปลาตอนนี้เราเราจะเปลี่ยนเป็นปลา
ดอลลี่
กระพง
กระพงใช่ครับปลากระพง
นี่คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นสเต็กครับสเต็กซาบะเราปรุงแบบญี่ปุ่นนะฮะ
น่ากินมากเลย
แล้วก็จะทานคู่กับอาซอสตัวนี้นะคะ จะเป็นสามหลุม ก็จะมีเป็นหอมสับทานคู่กับตัวซอสมายองเนส แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้ม
ผมถามก่อนเลย ไอ้นี่แหละคือตัวปัญหาพี่น้องไอ้น้ำจิ้มเนี่ยอย่างยี่ห้อที่ผมเคยทานสมัยก่อนเลยนะที่คูมังเนี่ยพอมาดูไอ้ไอ้ ingredient ของมันนะปรากฏว่ามันไม่ฮาลาลฮะมันมีส่วนผสมที่มันไม่ถูกต้องตามหลักการที่นี่ทำยังไงเนี่ยครับถึงได้เอามาทานได้แล้วรสชาติเนี่ยผมบอกก่อนที่ผมพูดได้เยอะเนี่ยเพราะว่าผมทานมาแล้วรสชาติเขาเนี่ยคืออร่อยเลยนะ
อันนี้ก็คือเราแบบภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าลูกค้าติดใจกับโชยุ
อัลฮัมดุลิลละห์ ใช่ใช่
คือบางทีมาฮาตาเกะไม่ได้เพราะโชยุ
จริงใช่ใช่
ใช่ค่ะมาฮาตาเกะเพราะโชยุ เพราะว่าโชยุที่ฮาลาลส่วนใหญ่จะรสชาติค่อนข้างเค็มโดด
เค็มโดดใช่
ค่ะแต่เราก็คืออยากได้รสชาติแบบนี้เราก็เลยนำมา blend ใหม่ มา blend ใหม่โดยการคือปรุงรสเข้าไปใหม่ใส่ปลาโอแห้งเข้าไปเพิ่มกลิ่นหอม
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมอะค่ะมาทานที่ร้านเขาก็บอกว่าเอ้ยโชยุคือเขาก็สามารถทานทุกร้านใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ใช่ฮะ
เขาก็บอกว่าโชยุของร้านเราเนี่ยอร่อยไม่เหมือนที่อื่นเลย
อืมอืมอืมใช่
ค่ะเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมอะค่ะ
ผมเห็นด้วยเพราะผมเองก็เป็นคนทานเยอะตกลงสูตรเราเอง
สูตรเราเองใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้คุยกันนอกรอบนะพี่น้องรู้ไหมว่าเขาเกิดจากการลองผิดลองถูกมาตลอดนะครับคือล้มมาเยอะพี่น้องเห็นเขาเนี่ยในความสำเร็จแล้ว แต่ก่อนเขาจะมาถึงตรงนี้พี่น้องดีกรีของการเรียนหรือว่าเป็นเชฟระดับนู้นมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่ความลองผิดลองถูกจนกระทั่งถูกใจเนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญแล้วอะไรอีกฮะอันนี้อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นเทมปุระครับ
เทมปุระก็เป็นเมนูที่ขายดีของที่ร้านเหมือนกัน
เทมปุระผมเพิ่งรู้นะว่าเขากินไงนี่เพราะธรรมดาผมจะเน้นปลาดิบอย่างเดียวเอางั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าครับนะฮะเอาเราจะเริ่มจากอะไรดีผมขอปลาดิบก่อนเลยนะอ่าอันโอ้โหเซตนี้
ได้ครับ
ขั้นตอนการกินก็คือเราจะเริ่มกินจากของที่รสชาติเบาก่อน
อ่าฮะ
ค่ะก็คือจะเป็นตัวทูน่าค่ะ
ทูน่านี่เหรอฮะเดี๋ยวนะผมไอไอเนี่ยส่วนใหญ่ของคนไทยเนี่ยเขาจะเอาอันนี้มาใส่แต่ถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เออแต่ผมขออนุญาตกินแบบคนไทยนะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ทำเองมั้ยเนี่ย
อันนี้จะเป็นวาซาบิสดค่ะ
เป็นวาซาบิสดครับ
สดเลยใช่ไหม
ไม่สามารถทำเองได้
ผมเคยเห็นเขาเอามาขูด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 
ใช่ใช่ครับ
ใช่อันนั้นจะเป็นหัวค่ะเป็นหัวสด
ใช่ไหม หัวมาขูด
ค่ะแล้วก็มาขูด
ว้าว ธรรมดาสมัยก่อนเนี่ยจะซื้อเป็นหลอดๆซึ่งหลอดๆมันจะแบบ
ก็จะมีส่วนผสมค่ะ
อ่ามันแค่เป็นส่วนเป็นกลิ่นเป็นอะไรบางทีไม่แท้ด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่วาซาบิจริงๆใช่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 แต่อันนี้ของแท้นะครับ
ไม่ใช่วาซาบิจริงเป็นเหมือนแรดิชแล้วเอามาปรุงค่ะ อันนี้จะเป็นวาซาบิสดแท้ที่เขาพาสเจอไรส์มาค่ะก็คือจะไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยก็เป็นวาซาบิร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม ไม่มี ว้าวนี่ นี่ฮะมาดูก่อนนะดูปลาเขาชิ้นขนาดนี้นะนี่ปลาทูน่านะครับชิ้นบักเอฟเลยนะฮะแล้วก็ปั้นข้าวนี่ข้าวนี่ข้าวญี่ปุ่นแท้ด้วยนะ
ญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เป็นข้าวญี่ปุ่นครับ
อืมเพราะว่าผมเคยเห็นเขาผสมเขาจะเอาข้าวญี่ปุ่นกับข้าวอื่นเนี่ยมาผสมเพื่อลดต้นทุนแต่อันนี้แท้เลยแท้เลย
ใช่ ของเราจะใช้ข้าวญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่ามาชิมกันอย่างนี้ถูกไหมฮะแล้วก็จิ้มนะ
ใช่ครับ
อ่าอืมอืมอร่อยมากความที่วัตถุดิบเขาอร่อยอะมันอร่อยในตัวเลยครับผมบอกเลยนะฮะว่าถ้าพี่น้องอยากกินของที่มันมันแท้ๆมันเอาออกมาแบบผมบอกต้องมาที่นี่จริงๆอันนี้ผมไม่เคยเห็นอันนี้อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นเอ็นกาวะครับ
แต่ว่าอยากจะแนะนำว่าให้ทานตัวอิกะก่อนอันนี้เป็น
ได้ฮะ คืออะไรฮะอิกะอีกาเหรอครับ
อิกะคืออิกะคือปลาหมึก
ไอ้ไก่คือปลาหมึกฮะ
ปลาหมึกตอนนี้เป็นปลาหมึกของไทยเราเองค่ะซึ่งเออเป็นเกรดซาซิมิ
ปลาหมึก เป็นซาชิมิเกรดด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว
โล
ธรรมดาไม่ค่อยเห็นนะคนเอาของในไทยเนี่ยมามาทำนะแต่อันนี้ของไทยนะ
อันนี้เป็นปลาหมึกไทย
ขอเคี้ยวก่อนปลาหมึกจะเหนียวนิดนึงกว่าอย่างอื่นนะครับแต่ไม่มีรสคาวเลยไม่มีรสที่แบบว่าบางคนกินไม่ลง
ครับ
ปลาหมึกเนี่ยไม่เอาเลยแบบนี้อร่อยมากนะฮะความที่มันสดนะเล่าที่มาของปลาหมึกนะฮะ
ปลาหมึกตรงนี้จะเป็นหมึกที่ร้านเราจะใช้เป็นหมึกหอมค่ะแล้วก็จริงๆอ่ะเราก็อยากที่จะยกระดับวัตถุดิบของไทยเราเองด้วยเพราะอย่างที่ร้านก็จะค่อนข้างมีลูกค้าชาวญี่ปุ่นก็มาทานกันเป็นประจำจะเป็นมื้อเที่ยงส่วนใหญ่ค่ะ
อืม อืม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 
จริงๆวัตถุดิบบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องนำเข้าเราใช้ของไทยเราอร่อยกว่า
ครับ อ่าอ่า
วัตถุดิบบางอย่างก็โอเคต้องต้องเป็นของของนำเข้าใช่ของเขาเพราะฉะนั้นบางอย่างที่เราสามารถใช้ของเราได้เราเราก็เลยใช้ของเรา
ของเขาอืม อย่างทูน่าเมื่อกี้นี้อันนี้นำเข้า
อันนี้ก็ต้องนำเข้าใช่ค่ะปลาหมึกนี้ไม่ใช่
อย่างว่าปลาหมึกนี้ไม่ใช่ ไม่แพ้นะผมบอกให้
ไม่ไม่แพ้ญี่ปุ่นคือถ้าจริงๆอันนี้คือแบบว่าถ้าอยากให้พี่น้องแบบมุสลิมเราที่เป็นชาวประมงอะไรเงี้ยคือเริ่มศึกษาในเรื่องของการ
ไม่แพ้จริงๆนะ อืมอืม
วิธีการจัดการกับวัตถุดิบอะทำให้มันจะสามารถทำให้แบบเพิ่มมูลค่าน็อกยังไง
น็อกยังไงให้มันสดอยู่
ใช่กะวิธีรีดเลือดต่างๆเนี้ยค่ะมันจะทำให้สามารถเพิ่มมูลค่า
อ๋อ อืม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  ปลาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ปลาจริงๆปลาไทยไม่แพ้ค่ะไม่แพ้จริงๆค่ะ
อืม ได้ฮะอะไรต่อไปดีฮะ
ก็เป็นกุ้งซูชิ
เอากุ้งนี่ฮะโอ้กุ้งตัวใหญ่แฮะนะฮะธรรมดาผมจะเห็นเนี่ยมันจะครึ่งหนึ่งของอันนี้เท่านั้นเองจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาจะมีเขาจะใส่ไอ้วาซาบิไว้ข้างใน
ใช่ใช่ครับ
ข้างในเลยนะแต่คนไทยเนี่ยไม่คนไทยเนี่ยมักจะอย่างนี้แล้วก็จิ้ม
ถ้าลูกค้าต้องการให้ทาให้ก็แจ้งได้เลย้ใช่ค่ะแต่ลูกค้าร้านเราเด็กเยอะค่ะลูกค้าเด็กเยอะก็เลยจะไม่ได้ทาให้ก็ถ้าลูกค้าต้องการให้ทาให้ก็แจ้งได้
ก็ได อืม อันนี้คืออะไรฮะ
เป็นเอ็นกาวะเป็นขี้ปลาตาเดียวครับขี้ปลาตาเดียว
ไอตัวแบนๆน่ะนะ
ใช่ครับที่ร้านเนี่ยเสิร์ฟสองชิ้นเป็นเซตนะฮะแล้วก็
อืมนี่ด้วย
ใช่ครับอันนี้ผม
อ๋อ
create เองเพราะว่าไปลองทานในรูปแบบของโอมากาเสะมาพอเราทานปลาที่เป็นของสดจริงๆนะฮะส่วนตัวชอบที่สุดเลยคือเกลือชมพูเกลือชมพูกับเลมอนฮะตอนนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยก็เลยมาออกแบบเมนูตัวเอ็นกาวะผมจะเสิร์ฟเป็นสองคำนะฮะคำคำแรกเนี่ยผมจะใส่ซอสเทอริของที่ร้านแล้วก็โรยด้วยต้นหอมครับต้นหอมสับใช่ครับอันนี้จะเป็นแบบแบบ
อ๋อ ครับ อือหือ อ๋อต้นหอม
แบบรสชาติเข้มข้น
หวานๆนะครับแบบหวาน
คืออันเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องจิ้ม
ใช่ครับไม่ต้องจิ้มถ้าแนะนำเนี่ยจะทานคู่กับตัวเกลือชมพูแล้วก็
อ๋ออันนี้
เลมอนฮะ
เลมอน
แล้วแล้วกินยังไงฮะผมเอาอ่ะผมเอาทานอันนี้อ่ะอย่างนี้แล้วก็เกลือชมพูอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม อ่าผมโรยไปให้แล้วฮะ
เขาโรยมาให้แล้ว
อ๋อทานเลยเหรอฮะ
โรยใช่ครับแล้วก็เอาเลมอนแปะๆหน่อยก็ได้ครับให้เพิ่มความ
โอเค อ๋อเลมอนอันนี้ชิ้นนี้นะครับผมเนี่ยใช้ตะเกียบไม่เป็นเดี๋ยวผมใช้อย่างนี้นะแล้วก็เอาเลมอนมารูดๆเนี่ยฮะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแปะๆครับ
บิสมิลลาห์ ปลาตาเดียวนี่ครั้งแรกที่ผมทานนะ
เนื้อเขาจะมันๆหน่อยฮะ
เฮ้ยแปลกดีละลายเลย
ครับ
ละลายเลยฮะไอเนื้อปลานี่แปลกฮะ ไม่เคยกินฮะอร่อย
อร่อยไหมฮะ
อร่อยมันเหมือนใส่เนยใส่ไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะก็คือแค่ burn ไฟเบาๆโรยเกลือชมพู
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่เลย
เอออร่อยอร่อยไม่ต้องจิ้มด้วยมาชาล้อร้านนี้ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ลองลองทานแบบเป็นซอสเทอริที่ร้านดูอันนี้จะใส่วาซาบิก็ได้แล้วแต่อยากให้ได้ชิมตัวของเนื้อ
อ๋อโอเคเอาพลาดไปละกินไม่ชิมละ
ของเนื้อ ใช่ครับไม่เป็นไรครับ
ชิมละ อร่อยอันนี้อร่อยกว่าชอบอันนี้มากกว่าพี่น้อง มันเหมือนกินข้าวกับเกลือที่มันมีรสของเนื้อสัตว์อะไอปลาที่พี่น้องเห็นชิ้นเมื่อกี้นะพอเข้าปากไปแล้วเนี่ยมันละลายเลยอะแปลกดีเอาแล้วอันนี้มีเนื้อโผล่มาไงฮะเนี่ย
จะเป็นซูชิเนื้อเป็นวากิวเป็นออสเตรเลียวา
เป็นเนื้อฮะ
เนี่ยเหรอฮะ
กิวค่ะใช่
ครับ
กินแบบกินเลยนะ
ทานได้เลยครับ
จิ้มเลยนะเนี่ยผมตอนหลังผมเห็นนะเขาทำเป็นเนื้อเนื้อแบบเนี้ย
ครับ
ก็ผมก็งงว่าญี่ปุ่นมันมีไหม
ญี่ปุ่นก็จะเป็นข้าวด้งมากกว่าค่ะข้าวด้งหมายถึงเป็นข้าวหน้าเนื้อใช่ค่ะ
เอาข้าวหน้าเนื้อใช่แต่ไอ้ที่มันเป็น
เป็นซูชิเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือแบบฟิวชั่นจะเป็นจะเป็นฟิวชั่น
ฟิวชั่นแล้วครับ ฟิวชั่นแล้วฮะ ใช่
adapt มา
ใช่ใช่ครับ
adapt ค่ะ
อืม
นี่ก็ไว้สำหรับสายเนื้อค่ะสายเนื้อ
อืม ใส่เนื้ออืมแต่อร่อยเหมือนกันนะเนื้อนุ่มมากเลยเนื้อไดเอทเหรอฮะหรือว่า
จะเป็นตัวออสเตรเลียวากิวค่ะ
อืมอันนี้เอามาไงฮะ
หมึกทาโกะฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นหมึกนำเข้าค่ะปลาหมึกยักษ์
มาอีกแล้วอีกชุดหนึ่งแล้วครับพี่น้องนี่ผมบอกว่าให้พอก่อนแล้วนะเพราะว่าเยอะมากเมนูเขาเยอะแล้วก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยทุกอย่างอยากลองหมดเลยพี่น้องต้องมาลองเองนะแต่ผมบอกเลยไอ้ที่ผมทานไปเมื่อสักครู่นี้ในส่วนของของดิบพวกข้าวปั้นนี่ผ่านนี่ยังมีข้าวปั้นตรงนี้อีกนะอันนี้มีเรียกอะไรนะไข่แซลมอนใช่ไหมฮะ
ไข่ปลาแซลมอนกับกับหอยเชลล์ค่ะ
แล้วหอยเชลล์แล้วก็นี่หอยเหมือนกัน
หอยปีกนกครับ
หอยปีกนกก็มีคือมีครบเลยนะอยากให้พี่น้องได้ได้มาทานนะนี่น่ากินมากเลยนะฮะผมเคยไปดูจะโอ้โหแพงแล้วมันไม่ฮาลาลทำไมเขาต้องใส่โชยุทุกอย่างเลยฮะเอ้ยขอโทษ
ใช่ครับ
ค่ะ
มิรินใช่ไหม
ก็เพื่อให้เหมือนกับมีความหวานดับคาวอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าที่ร้านก็จะใช้เป็นแบบล้างเกลือ
ครับ อ๋อ โอเคอ่ะผมขออนุญาตก่อนที่จะไปอย่างอื่นเลยเนี่ยดูความละเอียดของที่นี่นะอันนี้เรียกอะไรนะฮะอุด้ง
เป็นราเมงครับ
ราเมงราเมงกับอุด้งต่างกันที่เส้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราเมงเนี่ย เดี๋ยวนี้เยอะขอบอกเลยแต่ที่นี่เนี่ยเขาละเอียดผมมาทานแล้วครอบครัวผมเนี่ยนะชอบมากแล้วก็อร่อยมากมีไข่ออนเซ็นเขาเรียกไข่ออนเซ็นมาไม่รู้
ตัวนี้จะเป็นไข่ดองค่ะ
ไข่
ไข่ดองก็คือไข่ดองโชยุค่ะก็คือเพื่อให้เป็นจะจะเป็นไข่ต้มแบบยางมะตูมแล้วเราไปไปดองกับ
อ๋อเหรอ ว้าว
ดองกับโชยุให้
อ๋อไม่น่ามันจะมีคล้ำๆหน่อย
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะแล้วดูผลิตนี่นะธรรมดาเราก็จะเห็นมีพริกกบปนปนปนอย่างนี้นะ
ใช่ น้ำมันพริก
เป็นพริกลายู
น้ำมันพริก
ลายู
น้ำมันพริก
เออผมจะเห็นสองอย่างนี้ส่วนใหญ่แต่ที่นี่เขามีเพิ่มอีกสองอันนะฮะโชยุดิบคือไม่ได้ปรุงรสอะไรเลย
ใช่ครับ อ่าจะเค็มจะเค็มหน่อย
หรือไงฮะ
เป็นโชยุ
นึงฮะ
เค็ม
แบบที่มีความเค็มคือจะคนละตัวกับโชยุที่กินกับทานกับซาซิมิค่ะ
อ่า โอเค
ก็คือตัวนี้ก็คือจะใส่ไว้สำหรับปรุงในเมนูราเมงหรือลูกค้าต้องการปรุงเค็มอะค่ะก็จะเป็นโชยุ
เห็นไหมว่าเขาละเอียดขนาดไหนธรรมดาผมไปกินนี่ก็คือเอาวันนี้แหละใส่ส่วนอันนี้ฮะผมถามเมื่อสักครู่นี้อันนี้เหมือนพริกป่นบ้านเราเลยเฮ้ยกลัวเผ็ดแน่อันนี้ของญี่ปุ่นแท้
ญี่ปุ่นเป็นพริกเจ็ดสีค่ะ
ใช่ใช่ครับ
พริกเจ็ดสีนะครับ
จะเป็นพริกคั่วกับสมุนไพรมีงาขาวงาดำแล้วก็ตัวสมุนไพรต่างๆเจ็ดชนิด
คือรสชาติไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมาก
แต่กลิ่นหอมแล้วก็ไอ้นี่จะมีเผ็ดนิดนึงของเกาหลีนะฮะดูดิขนาดโชยุจานนึงนี่เขายังมีของมาให้เล่นเพียบเลยผมจะชิมน้ำให้ดูโอ้ดูสีของน้ำเขาดิมาชาอัลลอฮ์น่าทานมากเข้มข้นมากนี่น้ำน้ำอะไรฮะ
เป็นมิโซะซุปนะครับราเมงที่ร้านเนี่ยจะเป็นมิโซะซุปนะครับเราใช้เต้าเจี้ยวข้าวนะครับแล้วก็มาปรุงรสด้วย
สูตรของเรา
สูตรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนครับ
ไอ้นี่โยนทิ้งไปเลยฮะใส่แต่พริกถ้าเป็นคนชอบกินเผ็ดอันนี้อร่อยเลยนะครับอร่อยในในตัวเลยนะฮะแล้วดูไข่เขานะเขาเป็นไข่แบบดองด้วยฮะบิสมิลลาห์
นะ
มันมีรสด้วยอ่ะ เนี่ยธรรมดามันจะจืดๆนะฮะ
ใช่ครับ
นี่มีรสชาติด้วยอร่อยมากครับไข่นี้อร่อยมากแล้วน้ำต้มนะโอ้โหอร่อยจริงอร่อยอ่ะทำได้ยังไงวะ
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
แล้วมีสาหร่ายมีทุกอย่างแล้วเนื้อดูดิชิ้นบักเอฟเลยนะครับ พี่น้องผมบอกเลยว่าอันนี้อะมัสต้องมาทานให้ได้นะฮะเรียกว่าราเมง
มิโซะราเมงค่ะ
มิโซะราเมงครับ
มิโซะราเมงจำไว้จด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 
ตัวมิโซะราเมงที่ร้านเนี่ยจะมีราเมงมีมิโซะราเมงไก่ราเมงเนื้อนะครับแล้วก็มีราเมงต้มยำครับถ้าแบบว่าไทยสไตล์
อร่อย
ไทยสไตล์
อ๋อเหรอโอ้มีฟิวชั่นนะ
ลูกค้าอยากทานไทยสไตล์ก็จะเป็น ก็จะเป็นราเมงต้มยำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันจะเป็นน้ำปลาโอครับเป็นสีดำๆอันนี้จะทานกับราเมงกุ้งเทมปุระทานคู่กัน
อ๋อเหมือนอย่างนี้ป่ะฮะ
เทมปุระไข่ทอด
คล้ายๆอย่างนี้
อ่าจะคล้ายๆอย่างนี้ครับ
ไอ้นี่อร่อยจริงๆจริงๆรับรองไม่กินแล้วไม่อร่อยนี่ไปโวยฮูเซนที่สถานีเลยนะครับเอาอันต่อไปเห็นบอกว่าไข่อันนี้เนี่ยพิเศษกว่าร้านอื่นดูบ้านๆนะใ
ครับ
ค่ะ
ครสั่ง
ใช่ครับ
เมนูธรรมดา
ไข่มานี่ธรรมดามาก
ธรรมดามาก
แต่
แต่ไม่ธรรมดา
ทำไมฮะ
เพราะลูกค้าบอกเองค่ะเพราะว่าตัวนี้คือที่ร้านเราทำเองค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยแต่ละร้านแต่ละร้านที่ทำเองเขาก็จะมี signature รสชาติของแต่ละร้านอันนี้ก็จะเป็นรสชาติของเรา
ธรรมดาผมไม่ทานนะผมไม่เคยสั่งเลยนะภรรยาชอบทำเองนะฮะธรรมดาเขาจะสำเร็จรูป
เดี๋ยวนี้สำเร็จรูปเยอะ
ใช่ครับ
มันง่ายมันไม่ต้องมาวุ่นวายกันในครัวตอนนี้ทำเองอร่อยมากเลยมีรสชาติเลยไม่ต้องจิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งอืมอร่อยมากครับมาชอนร้อนแล้วหอมด้วยอ่ะต่อไปครับจะให้ผมชิมอะไรดี
ค่ะมันง่าย
ลองแกงกะหรี่ไหมครับ
แกงกะหรี่เหรอฮะอ่ะผมขออนุญาตชิมนะฮะอ่ะ
วันนี้ที่เสิร์ฟให้ชิมเป็นแกงกะหรี่ไก่ครับที่ร้านมีแกงกะหรี่ไก่กับแกงกะหรี่เนื้อฮะ
ใช่พี่น้องดู อร่อย แต่รสของเขาไม่จัด
อันนี้เด็กทานได้
เด็กกินได้เลยอ่ะเด็กกินได้แต่ไม่ใช่ว่ารสจืดนะฮะไม่ไม่จืดนะแต่เขาละเมียดไม่ไม่หวือหวาบางคนเนี่ยเขาจะแบบว่าเผ็ดร้อนมาเลยสั่งได้
ค่ะ เรามีเลเวลให้ลูกค้าเลือกได้
อ่ามีเลเวลนะฮะอันนี้มาต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
ไก่อันนี้ปลามีหมดแล้วพวกนี้พี่น้องมาลองเองเลยนะเพราะของมันเยอะแต่ของที่ผมจะให้ในช่วงสุดท้ายนี้ที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อกลับนะผมบอกเลยเหลือกระปุกสุดท้ายด้วยและมีคนซื้อเยอะนั่นคือเจ้านี่ครับปลาแซลมอนดอง
ดองโชยุครับคือมันจะมีดองโชยุกับดองซอสเกาหลีนะครับถ้า
คือ อันนี้ดองโชยุ
ใช่ครับดองโชยุก็เป็นโชยุของที่ร้านนะครับมันมันจะไม่ได้เค็มมันจะออกหวานๆนะครับแต่ถ้าเป็นดองเกาหลีเนี่ยก็จะออกเค็มๆแล้วแต่
เราจะเป็นโชยุแต่ก็ไม่ได้เค็มนะคะก็ แล้วแต่แต่ละ
อร่อยฮะ
แล้วแต่ชอบครับ
ซอสของแต่ละร้าน
อันนี้เป็นแซลมอนนะฮะเขาจับฟรีซมาแข็งโป๊กเลยแล้วก็มีปลาหมึก
มีแมงกะพรุน
กุ้งครับ
แมงกะพรุนมีกุ้ง
แล้วก็กุ้งค่ะ
มีกุ้ง
สี่อย่างนะเขาบอกว่าที่เห็นในจานนี้นี่ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ด้วยนะฮะชิ้นใหญ่แบบนี้แต่เยอะกว่านี้เท่าหนึ่งราคาของเขาเนี่ยสองร้อยกว่าบาทเนี่ยไม่แรงนะครับเป็นวัตถุดิบเกรดของตัว
ค่ะ เยอะกว่านี้ ซาซิมิ ซาซิมิเลยค่ะ
ซาชิมิ
ค่ะ
และดองในโชยุที่ทำเอง
ทำเอง
นี่เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านด้วยเพราะอร่อยมากอันนี้การันตีพี่น้องมาแต่ซื้อให้ทันแล้วกันเพราะว่าเขาเขาทำเองมันก็ไม่ได้จะแบบเป็นแมสอะไรขนาดนั้น
ครับ
หรือโทรศัพท์มาได้สุดยอดทุกอย่างอร่อยทุกอย่างทานกันมาขนาดนี้แล้วพี่น้องบอกแล้วเมื่อไหร่คุณจะบอกสักทีว่าร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ในปั๊มเชลครับเอ่ออยู่ในถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับถ้าวิ่งมาจากกรุงเทพกรีฑาเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมุ่งหน้าไปนิคมลาดกระบังครับ
โอ้ อืม เลยร้านเขาเรียกอะไรนะร้าน
เลยหลังราม
หลังรามเมี่ยงปลาเผามาประมาณห้าร้อยเมตร
เมี่ยงปลาเผา สักห้าร้อยเมตรครับ
อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือครับ
มีปั๊มเชลปั๊มเดียว
ใช่ครับ
พี่น้องสามารถค้นหาใน
Google Map ได้ ครับ
Google Map ได้พิมพ์คำว่า HATAKE
ครับ
นะครับก็จะเจอเลยหาไม่ยากหรืออยากจะโทรมาจองที่นั่งก่อนอ่าเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์หกห้าห้าหนึ่งแปดแปดแปดหนึ่งห้าค่ะ
ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง แปด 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 หนึ่ง ห้า ครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้รวมถึงเพจของเขาด้วยนะที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านล่างของจอภาพพี่น้องโทรศัพท์มาแนะนำว่าจองก่อนอยากทานอะไรพิเศษอยากมีอะไรแจ้งเขาก่อนแล้วค่อยขับรถมาถึงทานได้เลยบรรยากาศดีมีห้องละหมาด
มีห้องละหมาดครับ
ให้กับพี่น้องสบายๆครับนั่งแช่ได้ไหมมี limit มาห้ามเกินครึ่ง
นั่งได้ครับ
ได้เลยค่ะนั่งได้เลยค่ะ
ชั่วโมง ยาวๆนะเจ้าของร้านน่ารักมากคุยเก่งคุยกับพี่น้องได้เลยสบายๆไม่ต้องกลัวว่าเขาเป็นตำรวจแล้วก็จะเดี๋ยวจะโดนอะไรนะฮะคุยได้น่ารักมากทั้งสามีและภรรยาเลยครับวันนี้รายการ
ครับ
Business First ธุรกิจทางน้ำหมดเวลาต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสเราได้มานำเสนอร้านดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆและความตั้งใจดีๆเขาบอกว่าเขาจะทำงานอีกแค่ห้าปีแล้วเขาจะเลิกแล้วรีบมาทานเลยนะครับร้านนี้อร่อยจริงๆนะฮะร้าน HATAKE นะครับอยู่ตรงถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนนะครับฮุเซนโมมินนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ต่างหาสิ่งใหม่ นั่นคือความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ผู้ซึ่งสร้างฉัน